มนุษย์เรานั้นเกิดมาแล้วก็ต้องตาย มันเป็นธรรมชาติที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งมันก็เป็นธรรมดานั่นแหละครับ เมื่อมีการเกิดสูญเสียขึ้นมา มันก็ต้องมีคนเสียอกเสียใจ ยิ่งรักมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งที่จะเสียใจมากขึ้นเท่านั้น ถ้าป่วยตาย มันก็พอที่จะมีเวลาให้ทำใจได้บ้าง แต่บางคนก็ต้องตายจากไปอย่างกระทันหัน ด้วยอุบัติเหตุต่างๆ หรือแม้แต่ถูกฆ่าตาย ทำให้คนที่เหลืออยู่นั้น ไม่สามารถที่จะตั้งตัวตั้งใจได้ทัน ถึงกับต้องร้องไห้ฟูมฟาย ไม่เป็นอันทำอะไรด้วยซ้ำ พระพุทธเจ้าจึงได้บอกได้สอนเหล่าชาวพุทธทั้งหลาย ให้มีการฝึกสติฝึกสมาธิ จะได้ตั้งรับอารมณ์ต่างๆได้อย่างมีสติได้อย่างทันท่วงที ไม่ต้องไปทนทุกข์จมปากเสียใจกับการตายจากไปของบุคคลนั้นเป็นที่รัก ที่ไม่มีทางจะหนีได้พ้น พระพุทธเจ้าท่านก็บอกอยู่ว่า มีเกิดมันก็ต้องมีตาย มีสุขมันก็ต้องมีทุกข์ เป็นของคู่กัน ที่ต้องได้เจอกันทุกคนอยู่แล้ว ผมในตอนนั้นกำลังเรียนมัธยมปลาย อาศัยอยู่บ้านกับพ่อแม่ตายาย ชีวิตก็อยู่ไปอย่างปกติสุข แต่มาวันหนึ่ง ยายสุดที่รักกลับมานอนหลับตายจากไปยังไม่มีวันกลับ ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ลูกหลานเข้าไปปลุกกลับไม่ตื่นอีกเลย เพราะว่ายายได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกนะครับว่า ยายไหลตาย อาจจะมีผีมีวิญญาณมาเอาวิญญาณของยายไป แต่ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้หรอกครับ ผีที่ไหนจะมาวิญญาณของคนอื่นได้ แล้วในทางวิทยาศาสตร์ คุณหมอท่านก็บอกนะครับว่า คุณยายของผมนั้นหัวใจวายเฉียบพลัน ไม่ทันได้ร่ำลาใครเลยสักคนเดียว ชาวบ้านบอกว่าตายแบบนี้เป็นคนมีบุญ เพราะไม่ต้องมานอนทนทุกข์ทรมานเจ็บป่วยจนกว่าจะตาย อย่างที่ใครหลายคนที่พากันนอนเจ็บป่วย ทีนี้งานศพของยายของผมนั้น ก็เลยได้ถูกจัดขึ้นอยู่ที่วัดในหมู่บ้านครับ ชาวบ้านต่างก็พากันมาร่วมงานมากมายหลายคน แทบจะเต็มศาลาวัดเลยก็ว่าได้ อาจจะด้วยความที่ยายของผมนั้นเป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือคนอื่นมาอยู่ตลอด ชาวบ้านก็เลยรักยายมากๆ พอได้เสียชีวิตแบบนี้ ก็เลยได้ตั้งใจมาช่วยงานกันมากมายหลายคน งานศพคืนแรกนั้น มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรให้น่าตื่นเต้น แล้วด้วยความที่งานศพถูกจัดขึ้นที่วัด มันก็จำเป็นที่จะต้องมีคนมานอนเฝ้า แล้วคนที่ต้องมานอนเฝ้านั้น มันก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล มีพ่อของผม แล้วก็ผมมานอนเฝ้าด้วย ส่วนแม่ของผมนั้น พ่อบอกให้ไปนอนอยู่ที่บ้านนู่น ไปดูแลตา เพราะตาไม่มีคนนอนอยู่ด้วย แล้วมันก็มีญาติๆคนอื่นๆ ที่มานอนเฝ้าศพเป็นเพื่อนกันอีก 4-5 คนครับ แล้วก็มีชาวบ้านที่พากันเล่นงานเฮือนดี เล่นไพ่เล่นเฮโล อยู่แถวทางขึ้นศาลานู่น มันก็เลยทำให้บนศาลานั้น ไม่ได้เงียบเหงาแต่อย่างใด เพราะชาวบ้านพากันเล่นไฮโล เล่นไพ่ ต่างก็พากันร้องเสียงดังขึ้นมา ถ้าเกิดว่าตานั้นได้พากันได้เยอะ ผมเล่นไพ่เล่นไฮโลไม่เป็น ก็เลยไม่ได้สนใจที่จะเดินไปดูเสียด้วยซ้ำ เพราะพ่อของผมเองนั้น ไม่ชอบให้ผมไปเล่นการพนัน ผมก็เลยไม่เคยที่จะได้เล่นเลยสักครั้งเดียว เมื่อมีอะไรให้ทำ ผมก็นอนหลับไปอย่างรวดเร็ว นอนอยู่ข้างๆพ่อนั่นแหละครับ แล้วก็มีญาติๆอีก 4-5 คนนอนอยู่ใกล้ๆกัน ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาประมาณตีหนึ่งได้ หูก็ยังได้ยินเสียงคนเล่นไพ่เล่นเฮโล ที่ยังพากันส่งเสียงดังขึ้นมา มันก็ได้ทำให้ผมนั้นรู้สึกสนใจขึ้นมาครับ ก่อนที่จะได้หลับไปอีกครั้ง แต่หลับไปได้ไม่นาน คราวนี้ ผมก็ต้องรู้สึกสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะมันมีอะไรบางอย่างเย็นๆมาจับที่หน้าผากของผม มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า มีมือของใครบางคน กำลังมาลูบหัวของผมอยู่ เอาตามตรงในตอนนั้น ผมก็ลุกขึ้นมาทั้งตัวเลยล่ะครับ เพราะไม่รู้ว่าใครมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ มาทำอะไรแบบนี้กับผม จะว่าเป็นยาย ผู้ที่เพิ่งได้ตายจากไปมาทำ ยังไงซะ ยายก็กลายเป็นผีไปแล้ว ผมก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ดีนั่นแหละครับ แล้วยิ่งเสียงของชาวบ้าน ที่ตอนที่ได้ตื่นขึ้นมาตอนตีหนึ่งนั้น ก็ยังได้ยินเสียงคนเล่นไพ่เล่นไฮโลอยู่ มาคราวนี้มันกลับเงียบสนิท ไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้น มีแค่เสียงกรนของพ่อที่นอนอยู่ใกล้ๆกันนอนกรนดังขึ้นมา ผมได้แต่นอนตัวแข็งทื่ออยู่แบบนั้นครับ และความรู้สึกที่มีมือเย็นๆมาลูบที่หัวมาจับที่ใบหน้านั้น มันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ผมในตอนนั้น ไม่กล้าที่จะลืมตาขึ้นมาดู เพราะไม่มั่นใจว่าจะเป็นยายของตัวเองจริงหรือเปล่า บนศาลาหลังนี้นั้น มันก็ใช่ว่าจะมียายของผม เพิ่งได้มาจัดงานศพแค่ศพเดียวซะเมื่อไหร่กัน ชาวบ้านคนอื่นๆที่ได้เสียชีวิตไปนับร้อยศพพันศพ ต่างก็พากันมาจัดงานศพบนศาลาแห่งนี้กันทั้งนั้น เมื่อไม่มั่นใจว่าเป็นผีของใคร มันก็ทำให้ผมนั้นไม่กล้าที่จะลืมตาขึ้นมา แต่ถึงแม้จะเป็นวิญญาณของยายของตัวเองก็ตามเถอะ ยังไงซะผมก็กลัวอยู่ดีนั่นแหละครับ มือเย็นๆที่ผมรู้สึกได้นั้น ก็แรงลูบอยู่ที่หัวของผมไปเรื่อยๆไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยสักครั้งเดียว มันก็ทำให้ผมนั้นแทบอยากจะหลับไปในตอนนั้นเสียให้ได้เลย เพราะไม่รู้ว่า จะทนต่อความหวาดกลัวอยู่แบบนั้นไปได้อีกเท่าไหร่กัน สักพัก ผมคิดว่าแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าจะร้องแหกปากออกไป ให้พ่อกับญาติที่นอนอยู่ข้างกันนั้น ได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ผมอ้าปากร้องออกไปอย่างดัง แต่มันกลับไม่มีเสียงออกมาเลยสักนิดเดียว หูของผมในตอนนั้น มันกลับได้ยินเสียงคนหัวเราะดังขึ้นมา มันเป็นเสียงหัวเราะของผู้ชาย ที่ดูแก่ๆยันๆหลอนๆน่ากลัวยังไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ มันก็ทำให้ผมคิดนะครับว่า แบบนี้ มันไม่ใช่ยายของผมอย่างแน่นอน เพราะเสียงใหญ่ๆแก่ๆแบบนี้ มันต้องเป็นผู้ชาย ตอนนั้น ผมอยากจะเอื้อมมือของตัวเองไปสะกิดพ่อ ที่นอนอยู่ข้างกัน แต่ตัวของผมนั้นมันกลับแข็งทื่อ ไม่สามารถที่จะยื่นแขนออกไปได้เลย ก็ราวกับถูกต้องมนต์สะกดเอาไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหนได้ เอาตามตรงในตอนนั้น ผมรู้สึกกลัวสุดขีดเลยล่ะครับ เลยคิดว่าเป็นไงเป็นกัน อยากจะรู้หน่อยเถอะว่า คนที่มาทำแบบนี้กับผมอยู่นี้เขาเป็นใครกันแน่ พอผมได้ลืมตาตื่นขึ้นมา สิ่งที่ผมได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันก็ทำให้ผม ถึงกับเป็นลมหมดสติไปเลยล่ะครับ เพราะผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่บนขื่อของศาลาวัด นั่งหย่อนขาลงมา แล้วที่อะไรเย็นๆที่ผมคิดว่าเป็นมือนั้น มันกลับไม่ใช่มือครับ แต่มันกลับเป็นเท้าของคนคนนั้น ที่ยื่นยาวออกมา ใบหน้าของเขาคนนั้น ก็จ้องมองอย่างน่ากลัว ปากของเขาใส่ยิ้มออกมา เมื่อได้เห็นภาพอะไรที่มันน่ากลัวซะขนาดนั้นแล้ว สติสตังของผม มันก็ไม่อาจที่จะสามารถทนทานได้อีกต่อไป ผมก็ถึงกับเป็นลมหมดสติไปเลยในตอนนั้น ตื่นขึ้นมาอีกที ก็ตอนที่พ่อได้ปลุกในตอนเช้านู่นเลยครับ ซึ่งผีที่ผมได้เห็นนั้นเขาไม่อยู่แล้วนะครับ พอผมได้ลืมตาตื่นขึ้นมา พ่อก็พูดขึ้นมานะครับว่า เมื่อคืนเป็นอะไรนะลูก นอนดึกกักดึกกักอยู่ได้ ฝันร้ายหรือไง พอปลุกก็ไม่ยอมตื่น มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับงงไปหมดเลยแหละครับคุณผู้ฟัง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งที่ผมนั้นอยากจะแหกปากปลุกพ่อซะเหลือเกิน แต่มันกลับขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้ แล้วพ่อบอกว่าผมบึกกักบึกกักยังกับคนฝันร้ายมันคืออะไรกันล่ะ ผมไม่กล้าที่จะเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เห็นเมื่อคืน ให้กับพ่อแม่ได้ฟัง ซึ่งตอนกลางวันนั้น ผมก็ไปโรงเรียนตามปกติครับ เพราะพ่อบอกว่ายังไม่ต้องให้หยุดตัวเรียน ให้หยุดเรียนในวันเผาก็พอ วันก่อนเผานั้นมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว ให้ชาวบ้านพากันช่วยกันจัดการได้ ซึ่งคืนที่สองนี้ ผมก็ยังต้องมานอนเฝ้าศพยายอยู่เหมือนเคย เพียงแต่ว่าค่ำคืนนี้ ผมได้ไปจุดธูปบอกยายนะครับว่า ให้ช่วยมาคุ้มครองผมด้วย อย่าให้ผีตนอื่นๆที่อยู่ในศาลาหลังนี้มาหลอกผมอีกเลย ผมกลัวแล้ว ซึ่งคืนที่สองนี้ มันก็ยังมีชาวบ้านพากันมาเล่นงานเฮือนดี มาเล่นไพ่เล่นไฮโลกันมากมายหลายคน และมันก็ดูเหมือนว่าจะเยอะกว่าคืนก่อนเสียด้วยซ้ำครับ มันก็ยิ่งทำให้บนศาลานั้น ไม่ได้เงียบเหงาน่ากลัวแต่อย่างใด แทบจะนอนไม่หลับเสียด้วยซ้ำ เพราะว่าเสียงคนดังเกินไปนั่นเอง แต่ถึงกระนั้น ผมยังนอนหลับไปอย่างง่ายดายอยู่ดี ประมาณ 2:00 ได้ ผมกลับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงคนเดิน เสียงเดินนั่นมันดังชัดเจนรบกวนโสตประสาทของผมเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ก็เลยปลุกให้ผมนั้นรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา หูนั้นก็ยังได้ยินเสียงคนเล่นไพ่เล่นไฮโลอยู่ แม้จะไม่ได้เสียงดังเมื่อตอนหัวค่ำก็ตาม แต่มันก็ยังมีชาวบ้านพากันมาเล่นไพ่เป็นเพื่อนอยู่ อย่างน้อยก็ทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างล่ะครับ ไม่ได้อยู่แค่ญาติพี่น้อง 4-5 คนที่นอนเฝ้าศพอยู่เท่านั้น มันยังมีชาวบ้านคนอื่นๆ พากันเล่นไพ่เล่นไฮโลอยู่นั่นเอง เสียงฝีเท้าคนเดินนั่น เดินไปเดินมาไม่ยอมที่จะหยุดสักที มันก็ได้ทำให้ผมนั้นเกิดความสงสัยขึ้นมา ว่าใครกันเมื่อเดินอยู่ในตอนนี้ ผมก็ได้ตัดสินใจ ลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วก็ชะโงกหัวขึ้นมาส่องดู อยากจะรู้ว่าใครมาเดินอยู่ในตอนนี้ ผมมันมองไปทางซ้าย ทุกอย่างก็ว่างเปล่า หันมองไปทางขวา ก็ยังไม่เห็นมีใครอยู่ดี แถมเสียงที่ชาวบ้านพากันเล่นไพ่เล่นไฮโลอยู่นี้ อยู่บนศาลาใกล้ๆนั้น มันกลับเงียบหายไปหมดด้วย ผมไม่เห็นชาวบ้านพากันมาเล่นไพ่เล่นไฮโลอยู่บนศาลาเลยสักคนเดียว มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยล่ะครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวันนี้ เมื่อกี้ก็ยังได้ยินเสียงชาวบ้านพากันเล่นไพ่เล่นไฮโลอยู่ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมันถึงไม่มีใครเลยล่ะ ตอนนี้ทุกอย่างบนวัดกลับเงียบไปหมดเลย แม้กระทั่งเสียงฝีเท้าคนเดินเมื่อกี้ มันก็เงียบหายไปด้วย พอผมมองไม่เห็นมีใคร ก็ได้ตัดสินใจจะล้มตัวลงนอนต่อ แต่สายตาเจ้ากรรม มันกลับได้หันไปเห็นอะไรบางอย่าง อยู่บนขื่อคานของศาลาหลังนี้ มันเป็นอะไรบางอย่างคล้ายกับคน เพียงแต่ว่ามันเป็นเงาดำๆก็เท่านั้น และเงาดำๆนั่น มันก็เหมือนจะรู้ตัวแล้วล่ะครับว่า ผมที่นอนอยู่นี้ ได้เห็นเขาเข้าให้แล้ว เงาดำๆคล้ายกับคนนั่น ก็เลยได้ค่อยๆขยับตัว ทำท่ามันจะกระโดดลงมาใส่ผม ที่กำลังนอนอยู่นั่นเอง มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว ความกลัวต่างๆวิ่งเข้ามาในหัวจิตหัวใจ แทบอยากจะเป็นลมเสียให้ได้ในตอนนั้น เพียงแต่ว่ามันกลับไม่เหมือนอย่างค่ำคืนก่อน ที่ผมได้เป็นลมหมดสติไปเลย ผมพยายามจะแหกปากร้องปลุกพ่อให้ตื่นขึ้นมา แต่เสียงในปาก มันกลับไม่มีออกมาเลยสักแอะเดียวอีกแล้ว แถมมือทั้งสองข้าง มันก็ยังไม่สามารถที่จะขยับไปไหนได้อีก ทั้งๆที่อยากจะหลับตาลง แต่ดวงตามันกลับแข็งทื่อ หลับไม่ยอมที่จะลงอยู่แบบนั้น เหมือนกับว่าคนที่ผมได้เห็นอยู่ตรงหน้า เขาต้องการให้ผม ได้มองเห็นเขาอย่างชัดเจน คนคนนั้น ทำท่ามันจะกระโดดลงมา คนที่จะได้เผยเป็นตัวเป็นตน เด่นชัดขึ้นมาไม่ใช่เงาดำๆเหมือนอย่างที่เห็นในตอนแรก ซึ่งใบหน้าที่ผมได้เห็นในตอนนี้นั้น มันเป็นใบหน้าที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเป็นอย่างมากเลยแล้วครับ ดวงตาของเขาแดงก่ำ ทันใดนั้น ผู้ชายที่ผมได้เห็นอยู่บนขื่อหลังคาศาลา เขากลับกระโดดลงมาใส่ผม เพียงแต่ว่าอยู่ดีๆมันก็ได้มีแสงสว่างวาบขึ้นมา ก่อนที่ผมจะได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในทันทีทันใด โดยที่มีพ่อและก็ญาติญาติพากันมาเขย่าตัวปลุกผม พอผมได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา พ่อก็ถามนะครับว่า เป็นอะไรลูกเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้ร้องกึกกักกึกกักแบบนั้น เมื่อผมได้รู้ว่าตัวเองแค่ฝันไป มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับโล่งอกโล่งใจ รีบโผล่เข้ากอดพ่อในทันที เพราะคิดว่าตัวเอง ได้เจอได้เห็นผีมันอย่างค่ำคืนก่อน มันเป็นผีที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก แถมยังกระโดดลงมาใส่อีกต่างหาก ผมก็เลยได้เล่าสิ่งที่ผมได้เจอได้เห็นตั้งแต่เมื่อวานให้กับพ่อและญาติๆได้ฟัง แต่ก็เรื่องราวที่ผมได้ฝันในค่ำคืนนี้อีก ลุงที่มานอนเฝ้าเป็นเพื่อนด้วยก็เลยได้บอกนะครับว่า มันอาจจะเป็นผี ที่อยู่ในศาลาหลังนี้นี่แหละ หลานอาจจะมีสัมผัสพิเศษ ก็เลยสามารถสัมผัสกับพวกเขาได้ พวกเขาก็เลยมากวนอยู่แบบนี้ แต่ไม่เป็นไร เอาสร้อยพระของลุงไปคล้องคอเอาไว้ เดี๋ยวภูตผีวิญญาณต่างๆมันก็ไม่กล้าเข้ามาทำร้ายหลานอีกแล้วล่ะ ผมก็เลยได้รับสร้อยพระของลุงมาคล้องคอของตัวเองเอาไว้ ก่อนที่จะพากันนอนหลับต่อไป ซึ่งหลังจากนั้น มันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันน่ากลัวเกิดขึ้นมาอีกเลยล่ะครับ คืนที่3ผมก็ยังได้มานอนเฝ้าศพยายอยู่ นี่มันเป็นคืนสุดท้าย เพราะว่าวันต่อไปนั้น จะได้มีพิธีฌาปนกิจศพแล้ว ก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องมานอนเฝ้าศพอยู่ในศาลาวัดแห่งนี้อีก นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของผม ที่เคยได้เจอมากับตัวเอง ในคืนนอนเฝ้าศพบนศาลาวัดนั่นเองครับ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด